ขึ้นมะขามนะครับ ดูดิ ผู้หญิงนะเนี่ย ผู้หญิงนะขึ้นมะขามเนี่ย โอ้ ย้อนดอกได้พี่น้อง ย้อนเงินทองนี่ล่ะ กิโลมื้อเช้านี่ได้ยินเขามาบอกว่ากิโลสามสิบ กิโลสามสิบ สามสิบห้า เจ้าหนึ่งมาสามสิบห้า เจ้าหนึ่งมาสามสิบ แล่นวุ่นวันวุ่นวันวุ่นวันตัดราคากันอยู่ อันพ่อค้าก็ได้ นะ เฮ็ดจั่งใดสิเอาทันมัน พอทันได้ค่าน้ำปูน้ำปลา พอทันได้ค่าเกลือค่าน้ำค่าไฟก็บ่ได้ ต้นส่ำนี้ สิหกสิบแล้วนะ ปีนไปเอามะขาม โอ้ ส่ำนี้แหล้ว บ่มีหม้องคิดต่อ คนบ้านเรามันบ่มีหม้องคิดต่ออีหลีเดะ บ่มีก็บ่มี เข้าใจเลยอะ ช่วงเลือกผู้แทนนี่เป็นจั่งใดเข้าใจเลย บ่ บ่ต้องเว้ามาก คนป่วยก็งัดขึ้นมา จากเตียงก็ได้ ญ้อนเงินตัวเดียว ญ้อนเงินอีหลีอีหลอนี่ พู้นน่ะ แต่ก่อนว่าอยู่พอเพียงอิหยังหมู่เราก็อยู่ได้ ตอนนี้บ่แม่นแล้ว อิหยังก็มาบีบบังคับเราเบิด ค่าน้ำค่าไฟ อิหยังก็มันสุดยอดอะ บ่ใช้ก็บ่ได้ ค่าโทรสอกค่าโทรศัพท์ มัน มันกลายเป็นพันธะ ค่าใช้จ่ายที่เป็น เป็นพันธะที่เราต้องจ่าย อยู่ผู้เดียวพี่น้อง อยู่ผู้เดียว หากินเอง หาใส่ปากใส่ท้องเอง เลาก็สู้ของเลาได้นะ สู้ไปจ้ะ โอ้ คนเรา